สวัสดีค่ะ วันนี้คุณป้าขาเลาะนะคะ ก็พาคุณผู้ชมนะคะ มาเที่ยวตลาดสี่มุมเมืองอีกแล้วค่ะ วันนี้จะพามาชมโซนตลาดสดนะคะ ตลาดสี่มุมเมืองก็มีโซนตลาดสดเป็นพวก อาอาหารทะเล หมูเป็ดไก่เนื้ออะไรเงี้ยมีหมดนะคะ นี่ราคาก็ประมาณเนี้ยค่ะ ซึ่งก็ไม่ได้แตกต่าง จากราคาในท้องตลาดทั่วไปเท่าไหร่นะคะ ป้ามองดูว่าก็ แถวแถวบ้านก็ราคาประมาณเนี้ยค่ะ ไม่รู้ว่าเวลาเขาขายให้พ่อค้าแม่ค้า รถเล่เขาอาจจะขายอีกราคาหนึ่งก็ได้นะคะ เพราะว่า ป้าก็ไม่ได้ถามเขานะคะ ก็เข้ามาหาซื้อ ปลาทู นะคะ เพราะว่าป้าว่าปลาทูที่นี่อร่อยแล้วก็ ราคาก็ถูกด้วยค่ะ มันจะถูกเฉพาะปลาทูนะ ปลาทูต้มอ่ะปลาทูนึ่งอ่ะนะคะ แถวบ้านป้าปลาทู มันก็ไม่เชิงเป็นปลาทูมันเหมือนเป็นแบบปลาคล้ายๆปลาซาบะ ป้าว่าเนื้อมันเยอะดีเอาไว้ไปแกงไตปลานะคะ ก็นี่ก็มีเนี่ยค่ะโซนอาหารทะเล ก็ถือว่าราคา ธรรมดาค่ะ ไม่ได้ว่าถูกว่าอะไรแต่ว่าของมันเยอะแค่นั้นเองอย่างเนี่ยหนวดหมึก ยักษ์คางหมึกหมึกสาย หนวดหมึกยักษ์อะไรพวกเนี้ย คางหมึกหางหมึกอะไรเงี้ย ถ้าซื้อกินโล เป็นโลโลเงี้ย ก็คงประมาณนี้มั้งอะไรเงี้ยนะ แต่ว่าแถวบ้านป้ามันไม่มีหรอกแบบเนี้ย นะคะ มีหมึกหอมหมึกกระดองอะไรทั่วไปหมึกยักษ์แบบนี้ก็ไม่ค่อยมีให้เห็นนะคะ นี่ค่ะก็พาไปเดินชมเรื่อยๆนะคะ ก็เนี่ยมี ทั้งปูปลาปลาน้ำจืดน้ำเค็มก็มีหมดละค่ะ นะคะ ไปดูบรรยากาศการซื้อขายในตลาด บอกไว้ก่อนนะคะ ช่วงเนี้ยอันเนี้ยป้าคือมาบ่าย นะคะ กว่าจะออกจากบ้านมาก็สิบโมงมาถึงนี่ก็ บ่าย นะคะ แวะนู่นแวะนี่ ก็เลยตลาดเขาก็เหมือนจะวายเนี่ยค่ะ ป้ามาซื้อปลาทูแผงนี้นะคะ ก็ มันถูกดีค่ะ ปลาคล้ายๆปลาซาบะ ค่ะ แถวบ้านป้าขายตัวห้าหกสิบแถวเนี้ยสองตัวสี่สิบนะคะ ป้าก็เลยมาซื้อแถวนี้นะคะ เดี๋ยวก็เดี๋ยวพาเข้าไปชมข้างใน นี่เป็นร้านขายส่งพวกโชห่วย พวกเป็นแผงๆอ่ะ เนี่ย ถูกอันเนี้ยป้าเคยซื้อไปขาย ที่บ้านที่ร้านป้าป้านะคะ พวกเอ่อเครื่องพะโล้พะโล้พริกไทยอะไรเงี้ย เขาจะทำเป็นแพ็คๆซองๆไว้ นะคะ แล้วก็นี่คือ ร้านขายพวกขนม ที่เหมือนแบบของขายน้ำแข็งใสอะ่ะ พวกเฉาก๊วยลอดช่อง สิงคโปร์อะไรเงี้ย ป้าก็อยากจะซื้อมากินอยู่แต่นึกถึงน้ำตาลในเลือดแล้วก็ขยาดนะคะ เนี่ย อันเนี้ยแผงโชห่วยที่เขาแบบ ขายส่งให้ พ่อค้าแม่ค้าที่ไปรับไปขายตามร้าน นะคะ นะคะ ร้านนี้ก็ขาย น้ำพริกแกงนะคะ ก็ มีพริกแกงใต้ แกงเผ็ดอะไรพวกนี้ค่ะ ก็ขายเป็นกิโลนะคะ ให้รับสำหรับคนซื้อไปแบ่งขาย ดูร้านนี้พริกแกงอลังวังเวอร์มากนะคะ ชอบอะไรไหม ชอบที่กำมังที่เขาใส่อ่ะ มันเป็นเซรามิก อันใบหนึ่งหลายตังค์นั่นเนี่ย อย่างเงี้ย อ่ะ ทำตกแตกมาเนี่ย โอ้โห ไม่คุ้มเลย นะคะ เดี๋ยวไปดูตรงนี้ ร้านนี้ คือดีต่อใจมาก ร้านอะไรรู้เปล่า ร้านขนมหวานเนี่ย ดูสิ ขนมหวานสีสวยๆ พวกคองแคงบัวลอยนะคะ ใครจะขายขนมหวานนะคะ เนี่ย ลอดช่องสิงคโปร์นะคะ เดี๋ยวนี้เขาไม่ต้องทำแล้วค่ะ มาซื้อเอาสำเร็จไปต้มเลย นี่นี่นี่บัวลอยหลากสีสันเลยจ้ะ นะคะ เมื่อก่อนเราต้องมานั่งปั้นปงปั้นแป้งนะคะ คองคงคองแคงอันนี้มะพร้าวกะทิ เราต้องทำเองใช่ไหม แต่เดี๋ยวนี้สะดวกสบายตั้งน้ำร้อนเทแป้งลงไปก็ได้ขาย นี่เขามีลอดช่องวัดเจดขายด้วยนะ ป้าก็อยากกินอยู่แต่ว่า น้ำตาลนี่สิมันไม่เป็นใจเลยนะคะ ก็เลยต้องหักห้ามความอยากไว้ ขายครบแล้วค่ะ น้ำตาลกะทิ เครื่องเกี่ยวกับพวกน้ำแข็งใส พวกหวานเย็นอะไรอย่างเงี้ยเนี่ย พอขายครบหมดร้านนี้ มาร้านเดียวก็ได้ครบนะคะ ว่าจะเป็นน้ำดงน้ำแดงของที่เป็นท็อปปิ้งโรยไอตรงไอติมเนี่ยมีหมดเนี่ย นี่ลอดช่องสิงคโปร์ นะคะ ทับทิมกรอบก็มี ทองหยิบทองหยอดฝอยทอง อันนี้ทับทิมกรอบนะคะ พวกของเชื่อมมันเชื่อมฟักทองอะไรพวกเนี้ย ที่เราไปขายคู่กับน้ำแข็งใสค่ะ นะคะ ดูไปค่ะ เนี่ยถ้วยไอติมก็มีนะคะ ก็คุณป้านะคะ ก็ชอบนะคะ ชอบเดินตลาดนะคะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งให้กับคุณป้าด้วยนะคะ ไปค่ะ มีหลายร้านค่ะ ร้านขนมหวานเนี่ย ฝั่งนี้ก็มี ไอ้ฝั่งนี้เป็น ขนมจีน เต้าหู้ อ่า พวกเครื่องก๋วยเตี๋ยวถั่วงอกอะไรต่างๆเนี่ย นะคะ ขายแบบว่า อันนี้คือมันตอนบ่ายคนมันเลยไม่ค่อยเยอะ นี่ก็มีเนื้อชุดต้มเนื้อเขาก็ขาย ป้าว่าจะถามอยู่แต่ก็ คือเราไม่ได้กินนะเนาะก็เลยไม่ได้ถามเขา ว่าจะซื้อมาฝากลูกเขยอยู่แหละ พอดีเขา คนนั้นนะเอาหมดสามถุงเลย ก็เลยไม่ได้เอานะคะ ก็เลยเลยไปเลย เครื่องต้มเนื้อมันมีสามถุงแล้วคนนั้นเหมาไปเลย ทั้งหมดสามถุง ป้าก็จดจดจ้องจ้องอยู่เลยไม่ได้เลยจ้ะ นะคะ ไปต่อไปดูพวก หมูอะไรไก่อะไรเงี้ย ที่เขาส่งอ่ะ ร้านนี้ก็ขายขนมจีน ขายส่งขนมจีนเยอะมาก ขนมจีนป้าก็เคยซื้อมาขาย ก็อร่อยนะคะ เส้นเล็กๆเหนียวนุ่มดีเหมือนกัน แต่ว่าธรรมดาก็รับแถวบ้านแต่พอดีช่วงนั้นแถวบ้านเขาโรงงานเขาปิดก็เลยไปเอาที่สี่มุมเมืองมาขาย ก็ ขนมจีนก็อร่อย นะคะ อันนี้ก็ เป็นแผงอาหารทะเล พวกแซลมอนแซลมอน ไข่ปู ไข่กุ้ง ปลาสดนะคะ อันนี้ก็เป็นปลาน้ำจืด ปลานิล ปลาช่อน ปลาทับทิม มีหมดเลยจ้ะ ขายทั้งส่ง ขายทั้งปลีก นะคะ ส่วนมากป้าจะเห็นพวกรถเล่ค่ะ เขาจะมาเอาของมา สั่งของตรงนี้ไปแล้วก็ ไปใส่รถเขาไปวิ่งขายอะจ้ะ เดี๋ยวไปดูร้านหมูร้านนี้ดีกว่า นี่มีมีไก่ชิ้นส่วนไก่ เห็นแล้วก็อยากจะซื้อไอ้นะ ตีนไก่เอาไปทำเล็บมือนางเหมือนกันแหละ เหวินเหวยพาทำอยากทำอยู่ทำเก็บไว้กิน หลายๆวันเก็บไว้สักทำสักสองกิโลเนาะ นี่มีไก่ไข่ อืมพวงไข่ก็น่าต้มยำเนาะ เห็นอะไรก็อยากกินไปหมดเลยจ้ะ นี่นี่หมูร้านนี้นะ ขายทั้งหมูสดหมูแปรรูปดูดูดูคนลุมดู ป้าก็ว่าลุมอะไร มาดูเอ้าขายหมู เป็นเหมือนแบบหมูหมัก หมูชาบู หมูเบคอนอะไรเงี้ย เจ๊หนึ่ง เจ๊หนึ่ง เจ๊หนึ่งหมูสด หมูแปรรูป นี่ เนี่ยคนซื้อเยอะ นะคะ ป้าก็เลยเห็นคนซื้อเยอะก็ผ่านๆ ไม่กล้าเข้าไปมุงเยอะเท่าไหร่ สถานการณ์ไม่ค่อย ปลอดภัยกับชีวิตเรา นะคะ ดีใจที่เขาขายดีนะคะเนี่ยค่ะ มันเป็นหมูชาบูหมูกระทะเนี่ยค่ะ เขาขายส่งสำหรับร้านที่ขายชาบูนะคะเนี่ย เขาก็มาซื้อ ร้านที่ขายชาบูเนี่ยเขามาซื้อเป็น กิโลกิโลเป็นถุงใหญ่ๆใหญ่ๆเนี่ยค่ะ ไม่ต้อง แบบว่าหมูกระทะเป็นชุดอะไรเงี้ยบุฟเฟ่เงี้ยไม่ต้องไปทำเองซื้ออย่างเงี้ยอย่างงี้ไปแล้วก็ไปหมักๆเลยจ้ะ นี่ค่ะ ก็มีแค่นี้เลยค่ะ เพราะว่าตลาดเขาปิดแล้วจ้ะ มันมันเขาจะเปิดอีกทีก็เย็นละค่ะ เขาขายช่วงบ่ายๆนี่คนมันน้อยเขาก็ไม่ค่อยนี่นะคะ ป้ากลับแล้วนะคะ แล้วก็ขอบคุณที่รับชมนะคะ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ กดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งให้กับป้าด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ